ทันข่าว Podcast
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทันข่าวกับปาล์มศรีนิดานะคะ เป็นประจำที่เราจะมารับฟังเรื่องราวหลากหลายแง่มุมเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของพลังงานการตลาดต่างประเทศ แล้วก็ธุรกิจและการลงทุนด้วยค่ะ ติดตามได้ผ่านทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นะคะ และยังมีช่องทางออนไลน์ให้ได้รับชมย้อนหลังด้วยนะคะ สี่ ช่องทางด้วยกันนะคะ Facebook ไลน์ แอด YouTube แล้วก็เว็บไซต์เพียงพิมพ์คำว่าทันข่าว Today พบกันแน่นอน แล้วก็ติดตามย้อนหลังได้ด้วยค่ะ และในช่วงของ Wealth Fitness นะคะ สร้างความมั่งคั่งให้เติบโตด้วยการลงทุนกับ Phillip Capital นี้นะคะ วันนี้พาไปติดตามอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนค่ะ แล้วก็จะเปิดโอกาสในการลงทุนให้ได้เทรดกันในทุกสภาวะตลาดทั่วโลกเลยนะคะ จะมีความน่าสนใจอย่างไรผ่านเครื่องมือทางการเงินที่เราเรียกว่า Global Futures เนี่ยแหละค่ะ มีสินค้าอ้างอิงอะไรที่น่าสนใจ ตอนนี้เขาเทรดอะไรกันบ้างนะคะ แล้วถ้าอยากเข้ามาลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอย่าง Futures หรือ Global Futures นี้จะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรนะคะ ร่วมค้นหาคำตอบกันค่ะกับคุณธัญลักษณ์ธรรมานิชานนท์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจต่างประเทศ บริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอมค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ชวนคุยกันถึงเรื่อง Futures นะคะ ตลาดซื้อขายสินค้าล่วงหน้านะคะ พอพูดถึง Futures เนี่ยแน่นอนคนพูดถึงคนขายคนซื้อนะคะเขาตกลงราคากันตกลงจำนวนกันเฮ้ยแต่ว่าเขาจะชำระเงินแล้วส่งมอบในอนาคตนะคะ พอฟังหลักการแบบนี้แล้วนั้นเนี่ยจริงๆโอกาสในการลงทุนของมันอยู่ตรงไหนบ้างคะ
คือโอกาสในการลงทุนของพวกสินค้าล่วงหน้านะคะ ความน่าสนใจของมันคือการทำกำไรทั้งในขาขึ้นและขาลง พูดง่ายๆว่าเราสามารถลงทุนได้ทั้งในจังหวะที่สินค้าอ้างอิงนั้นอะค่ะเป็นขาขึ้นหรือขาลงก็ได้
สำหรับนักลงทุนที่เทรด Futures อยู่แล้วนะคะ เขาอยู่ในโลกของการลงทุน Futures อยู่แล้ว แล้วสนใจ global futures หรือ Futures ในต่างประเทศเนี่ย โอกาสการลงทุนหรือว่าความน่าสนใจของมันคืออะไรคะ
ความน่าสนใจของ Global Future อะค่ะมันมีสินค้าให้นักลงทุนเทรดเยอะมากนะคะ นอกจากทองคำน้ำมันเนี่ย มันยังมีพวกสินค้าการเกษตรนะคะ มีถั่ว มียางนะคะ มีพวกพาราเดียม แพลตินัม คือมันมีเยอะมากนะคะ แล้วก็มี volume ที่มหาศาล เรียกได้ว่าแตกต่างจากไทยเนี่ยเป็น สิบ เท่าเลยนะคะ แล้วก็ความเสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือชั่วโมงการซื้อขายเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คือมีช่องทางให้นักลงทุนได้ทำกำไรเนี่ยตลอดเกือบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว
ค่ะค่ะ คนไทยเขานิยมเทรดอะไรกันบ้าง มีสินค้าอะไรที่เขาเทรดกันที่แบบเป็นที่นิยมแพร่หลายเลยค่ะ
คนไทยนะคะจะนิยมเทรด พวกทองคำนะคะในในฟิวเจอร์ต่างประเทศนะคะก็จะนิยมเทรดทองคำน้ำมันแล้วก็ดัชนีนะคะก็ยังเป็นสามสินค้าที่ที่คนไทยนิยมนะคะค่อนข้างมากเลย
ค่ะแต่ละปีแต่ละ timing หรือว่าแต่ละเทรนด์มันจะทำให้สินค้าเนี่ยเทรดแตกต่างกันไหมเหมือนปีที่แล้วนิยมอันนี้ปีนี้นิยมอันนั้นอย่างเงี้ยอย่างอย่างปีนี้คนสนใจอะไรก็คือเป็นสามอย่างที่ว่ามา
อย่าง ใช่ค่ะคือแต่ว่าปีนี้คนจะเน้นไปที่ดัชนีเพราะดัชนีเนี่ยค่อนข้างจะ พุ่งแรงอย่างที่เราเห็นใน ตัวเลข เอส แอนด์ พี ดาวโจนส์อะไรต่างๆนะคะตรงนี้มันจะมีโอกาสให้ให้นักลงทุนได้เยอะกว่าคือดัชนีที่อเมริกาเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีแค่ดาวโจนส์ NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี จริงๆมันมีตัวอื่นๆอีกมากมายเลยอย่างยกตัวอย่างเช่น Russell สองพัน นะคะเป็นพวกเรียกว่าหุ้น Penny Stock
ค่ะ
นะคะเป็นดัชนีให้นักลงทุนได้ได้ทำกำไรซื้อขายทั้งขาขึ้นและขาลงดังนั้นอย่างที่แอมแจ้งไปเนี่ยก็มันมีสินค้าเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
นะคะมันมีโอกาสนอกจากสามตัวนี้ดัชนีดังๆสามตัวดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี NASDAQ นะคะนอกจากอเมริกาเนี่ยจริงๆที่อื่นก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะคะในในอังกฤษในฮ่องกงในสิงคโปร์นะคะเขาก็จะมีลักษณะสินค้าลักษณะนี้ให้นักลงทุนได้เทรดฟิวเจอร์แบบนี้เหมือนกัน
แล้วความยากง่ายความสลับซับซ้อนหรือว่าการที่จะต้องเราติดตามตลาดอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนยังไงไหมคะ
จริงๆแทบจะไม่ได้แตกต่างกันมากเลยนะคะคือ
ค่ะ
ฟิวเจอร์เนี่ยเราต้องเข้าใจสินค้าอ้างอิงนั้นก่อนนะคะอย่างถ้านักลงทุนจะเทรด Russell สองพันเนี่ยนักลงทุนต้องรู้ก่อนว่ามันเป็น
อ่า
penny stock
ค่ะ
นะคะแล้วจังหวะการเคลื่อนไหวของเขาเป็นยังไงนะคะหลักการเหมือนกับการเทรดฟิวเจอร์ในไทยเลยเราต้องเข้าใจสินค้าอ้างอิงนั้นก่อน นะคะ
ค่ะเข้าใจการเคลื่อนไหวด้วยแล้วที่บอกว่าสามารถเทรดแล้วก็ทำกำไรเก็งกำไรได้ทุกสภาวะตลาดอันนี้แหละคือได้ทั้งขาขึ้นและขาลงเลย
ใช่ค่ะ
นะคะนักลงทุนบอกว่าสนใจเอ๊ะอยากจะเริ่มต้นเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองยังไงบ้างหลายคนบอกว่า Advance อยู่แล้วในระดับหนึ่งบางคนบอกว่าอยากเริ่มเข้ามาในตลาดนี้
คือถ้าสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่เลยนะคะอยากเข้าวงการฟิวเจอร์นะคะที่ยังไม่เคยเลยแอมก็แนะนำว่าเดี๋ยวต้องไปทำความเข้าใจความเสี่ยงนะคะของการเทรดฟิวเจอร์ก่อนว่าฟิวเจอร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแต่สำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์ที่เรียกว่าคร่ำหวอดใน ที เฟก แล้วเนี่ยก็อยากจะให้ลองมาดูตัวตลาดต่างประเทศนะคะแนะนำจุดเริ่มต้นเลยสำหรับนักลงทุนที่ที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยอยากจะให้ลองดูพวก สินค้าที่มี volume นะคะการซื้อขายเยอะๆเช่นทองคำอย่างทองคำในในต่างประเทศอะค่ะก็จะสัญญาที่ซื้อขายมากที่สุดในโลกเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ COMEX นะคะตลาด COMEX เป็นเขาเรียกว่า COMEX Gold สัญญาซื้อขายต่อวันเนี่ยประมาณ สี่แสน สัญญา ในขณะที่ของไทยเนี่ยจะอยู่ที่หลักหมื่นนะคะก็คือเราเขาเป็นสิบเท่าของเรานั่นแหละค่ะ
นั่นน่ะสิค่ะ
คือยิ่ง volume เยอะอ่ะมันจะมีโอกาสในการทำกำไรมากกว่า
ค่ะ
นะคะ ก็อยากจะแนะนำตรงนี้
อ่าแล้วพอพูดถึง Gold Futures เอ่อ indicator นะคะหรือว่าตัวชี้หรือว่าปัจจัยต่างๆที่เราดูเนี่ยคืออะไรบ้างแน่นอนแหละราคาทองคำ
อ่าถูกต้อง
ในตลาดโลก
ใช่ค่ะ คือถ้าเป็น Gold Future ที่ต่างประเทศเนี่ย มันจะจริงๆแล้วมันดูง่ายกว่า เพราะว่า
อ่า
Gold Future ที่ต่างประเทศเนี่ย เขาใช้ราคาทองคำกลางนะคะ ค่าความบริสุทธิ์เนี่ยเขาเรียกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
สี่สิบเก้า นั่นแหละ ก็คือแตกต่างกับของไทย
อ่า
ของไทยเรา เทรดกันที่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาเวลานักลงทุนต่างประเทศนะคะที่เขาเทรดตัวทองคำเนี่ย
ค่ะ
มันมันจะดูง่ายกว่านะคะ คือเขาดูตัวเลขนะคะ ตัวเลขต่างๆ ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ แล้วก็ดูราคาทองคำกลางในตลาดโลกนะคะ
อ่า
แค่นี้ แต่ถ้าเป็นนักลงทุนไทยเทรด ที เฟก เนี่ย เราดูทองคำกลางเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องมาดูค่าเงินด้วยเพราะมันมีทองบาท
อืมอ่า ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ดังนั้นตัว global future เนี่ย มันก็เลยดูง่ายกว่า ง่ายได้กว่า
นะคะมีบริการอะไรที่จะเป็นตัวช่วยได้บ้างจาก Phillip นะคะถ้าอยากไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเทรดต่างๆหรือว่าข้อควรรู้ต่าง
คือจริงๆ Phillip นะคะ เรามีโปรแกรมเทรดนะคะ
ๆอ่า
ที่เป็นโปรแกรมของทางกลุ่ม Phillip Capital Group นะคะ
ค่ะ
สร้างขึ้นมาสำหรับการเทรดตัวฟิวเจอร์ต่างประเทศเลยนะคะตัวโปรแกรมนี้ก็จะช่วยนักลงทุนในการซื้อขายตัวฟิวเจอร์ต่างประเทศโดยเฉพาะ นะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยเรามีบริการ support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คืออย่างที่ทราบกันเนี่ยทองคำเนี่ยเวลามันเคลื่อนไหวมันเคลื่อนไหวกันตอนกลางคืน
อืม ใช่ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยอาจจะไม่บางคนอาจจะไม่สะดวก ถ้าเราเทรดทองไทยเนี่ยถึงแม้เราจะเปิดถึงตีสามก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าก็อาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่คอย support นะคะ
ค่ะ
แต่ของที่ทาง Phillip เนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่ support ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะคะ
ค่ะก็เป็นจุดเด่นเลยเพราะว่า กลางค่ำกลางคืนแล้วส่งคำสั่งซื้อขายอะไรเราเราจะต้องมีมีวิธีการยังไงบ้างในในการ support
คือเรื่องการส่งคำสั่งจริงๆหลักการมันคล้ายๆกับของไทยเลยนะคะ
อืม ค่ะ
แต่นักลงทุนต้องเปิดใจนิดนึงว่ามันเป็นทองคำต่างประเทศนะ volume มันเยอะนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
การเคลื่อนไหวมันก็จะค่อนข้างชัดเจน ดังนั้นอ่ะตรงนี้อาจจะเป็นจุดแตกต่าง
อ่า
นะคะ
อ่าที่คนดูด้วยไม่ว่าจะเป็นเงินเริ่มต้นลงทุนต้องใช้เงินมากหรือเปล่าคะ
จริงๆเงินเริ่มต้นลงทุนเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะคะ
อืม
เริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองในการวางหลักประกัน นะคะ ก็สามารถเริ่มต้นลงทุนเทรดตัวฟิวเจอร์ต่างประเทศได้แล้ว ค่าคอมมิชชั่นถือว่าถูกมากถ้าเทียบกับขนาดสัญญานะคะประมาณ
นะคะ
สาม เหรียญ
อืม
สามเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
คือถ้าเทียบกับขนาดสัญญานี่คือมันตัวใหญ่ อย่างถ้าเป็นทองคำเนี่ยนะคะ
ใช่
อย่างอย่างที่บอกคือค่าความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าคอมมาอยู่ที่ประมาณ สาม เหรียญนี่ถือว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยถือว่าถูกมากนะคะ
นอกเหนือจาก Gold Futures นะคะเมื่อกี้คุณแอมก็พูดถึง Index Futures เหมือนกันบอกว่าตอนนี้คนนิยมเทรดกันมากเลยสินค้าอ้างอิงของ Index Futures คือ
สินค้าอ้างอิงของ Index Future คือพวกดัชนีค่ะเช่น Dow Jones เอส แอนด์ พี นะคะ NASDAQ Russell นะคะ หรือว่าจะเป็นหังเส็ง
อืม
ฟุตซี่อย่างเงี้ย คือมันมีทุกทุกทั่วโลกเลยนะคะ มี Index Future ทั่วโลกให้บริการเทรดนะคะ
ค่ะ แล้วอยากเข้ามาเทรดใน Index Futures เนี่ย มีโอกาสหรือว่ามีข้อดียังไงบ้างคะ
คือข้อดีของ Index Future นะคะ อย่างที่บอกคือมันมีเวลาซื้อขายระยะเวลาซื้อขายเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คือ Index Future เนี่ยมันอ้างอิงมาจากพวกดัชนีในประเทศนั้นๆนะคะ อย่างถ้าเป็น ที เอฟ เอ เอ็กซ์ ไทยเนี่ยก็จะเป็นตัวเซตนะคะที่ให้ให้บริการซื้อขายตัวดัชนีเนี่ยช่วงเวลาทำการเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปเทรดตัว Index Future ที่ต่างประเทศเนี่ยถ้าเราเทรดอย่างยกตัวอย่างเช่นตัว NASDAQ นะคะเป็นตัว future เนี่ยปกติเวลาทำการของตลาดหุ้นอาจจะอยู่ที่สองทุ่มถึงตีสามนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเทรด
ค่ะ
Index Future เนี่ยคุณสามารถเทรดได้เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
อื
นั่นแปลว่านอกจากเวลาทำการไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถเทรดได้
ม อืม ค่ะค่ะเป็นทางเลือกแล้วก็เปิดโอกาสในการลงทุนด้วยเลยนะคะอยากได้ตัวช่วยเพื่อที่จะอยากถามตอบพูดคุยหรือว่าติดขัดอย่างไรเนี่ยต้องการคน
นะคะ ค่ะ
support เนี่ยนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบริการจากฟิลิปค่ะ
บริการของหลักทรัพย์ฟิลิปในส่วนของ future ต่างประเทศนะคะ คือเรามีเจ้าหน้าที่ support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ให้สามารถตอบคำถามนะคะ ทั้งเรื่องเทคนิคแล้วก็เรื่องการลงทุนให้กับนักลงทุนได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีแพลตฟอร์มนะคะ
อืม
ที่เป็นแพลตฟอร์มจากกลุ่ม Phillip Capital Group นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่สร้างมาสำหรับตัวการเทรด future ต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะใน
อืมที่เรียกว่าโปรแกรมเทรดคือ
Phillip Nova นะคะ อันนี้คือคือของเราเองเลยนะคะ คือเราเราพัฒนาจากการที่เราให้บริการลูกค้าในเกือบ สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกเนี่ยค่ะ ให้ลงทุนในพวก future เนี่ย คือเราก็พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้มันเหมาะสมแล้วก็เป็นตัวช่วยในการลงทุนกับนักลงทุน professional นะคะ
ค่ะย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับขั้นต่ำแล้วก็สำหรับค่าคอมต่างๆที่บอกว่าเออไม่ไม่จะต้องต้องไม่เป็นกังวลเลยนะคะในเรื่องนี้
ค่ะขั้นต่ำนะคะ เริ่มต้นแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ค่ะ
เป็นการวางหลักประกันนะคะ
อ่า
ซึ่งถือถ้าเทียบแล้วเนี่ย เทียบกับขนาดสัญญาถือว่าถูกมากนะคะ
ค่ะท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้ามานะคะหรือว่าอยากจะไป explore สำรวจนะคะ futures ในต่างประเทศหรือว่า global futures นะคะให้บริษัทหลักทรัพย์ Phillip นะคะเป็นคำตอบของคุณนะคะในเรื่องของบริการต่างๆโดยเฉพาะ Phillip Global Market นะคะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หก สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะคะที่สำคัญคุณแอมย้ำแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะมีเจ้าหน้าที่ support นะคะมีในเรื่องของบทวิเคราะห์มีในเรื่องของความรู้คอนเทนต์ต่างๆมากมายให้ได้ศึกษาก่อนตัดสินใจลงทุนแน่นอนนะคะหรือว่า add ไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลนะคะพูดคุยได้ที่ แอท ฟิลิป โกลบอล นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณแอมค่ะ
ทันข่าว Podcast